วิธีทำน้ำสต๊อกสำหรับคนผู้ป่วย โรคไตระยะที่ 5 คุณแม่เป็นระยะที่ 5 เราได้ทำน้ำสต๊อกน้ำผัก ให้ท่านทานโดยความหวานได้จากผัก ก็คือ ได้คำแนะนำจากพี่ป้อมนะคะว่าให้เราทำน้ำสต๊อก เราก็ใช้หัวหอม2หัวเราก็หั่น ในขณะที่หั่นนี้เราก็ตั้งน้ำใส่หม้อให้เดือดไว้นะคะประมาณน้ำขวดหนึ่ง ขวดใหญ่อะค่ะ แล้วก็หั่นหอมใหญ่ หั่นเสร็จเรามีหอมใหญ่มีรากผักชี มีกระเทียมมีพริกไทยพอ หั่นเสร็จนะคะ ตอนนี้เราตั้งน้ำรอไว้แล้วจนน้ำเดือดพอน้ำเดือดเดี๋ยวขอเปิดหม้อดูหน่อยนะคะว่าน้ำเดือดหรือยัง อ้าวน้ำเดือดแล้วค่ะพอน้ำเดือดเสร็จเราก็ใส่หอมใหญ่เลยค่ะ ใส่ทุกอย่างลงไปในหม้อหอมใหญ่ ตามด้วยรากผักชี ตามด้วยกระเทียมนะคะ แล้วก็เตรียมด้วย พริกไทย จะได้กลิ่นหอมหอมหวาน แล้วเราก็ปิด หม้อไว้ให้น้ำเดือดทิ้ง ไว้ประมาณสัก 20 ถึง 30 นาทีนะคะรสชาติก็จะเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองๆแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจน ได้น้ำออกสีเหลืองแล้วหอมหวานชิมได้ค่ะตามใจชอบแล้วก็เสร็จ แล้วเราก็เอาไปทำน้ำซุปไปผัดไปต้มให้คุณแม่ทานได้เลยค่ะ